สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้แม่ส้มก็มาเฮ็ดงานคือเก่าล่ะค่ะ มาเฮ็ดงาน อ่า ลงมะเขือเทศ อ่า ผักต่างๆค่ะ แม่ส้มเก็บผักสปินัชนะคะ ผักที่ป็อปอายกินค่ะ ที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดผักโขมอบชีส ต้องเก็บทีละใบเด้พี่น้อง ต้องเก็บทีละใบใส่มีดจั่งซี้จ้ะ ถ้าถ้าแม่ส้มบ่ได้ถือกล้องก็สิเร็วกว่านี้นะคะ มือหนึ่งจับกิ่ง มือหนึ่งโน้มโน้มลง เพิ่นเอาไปขายโลละสิบห้ายูโรค่ะพี่น้อง สิบห้ายูโรก็ประมาณห้าร้อยห้าสิบเนาะค่ะ ถังนี้ก็บ่ได้หลายดอกพี่น้อง มันเบา อ่า ช่วงเช้านี่มันมีหมอก มันมีหมอกเขาเก็บแล้วแล้วเขาก็เปิดน้ำเย็นใส่ค่ะ เปิดน้ำก๊อกใส่ แล้วก็เทคว่ำลงให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็เอาถุงพลาสติกครอบด้านหน้า แล้วก็เอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ แต่ถ้าเราเก็บช่วงกลางวัน แดดจัดๆมันเหี่ยวเราก็เปิดน้ำเย็นแล้วแช่ไว้สักแป๊บนะคะ แช่ไว้บ่เกินสิบนาทีเราก็เท เทออกให้สะเด็ดน้ำ ให้สะเด็ดน้ำดีๆค่ะ แล้วเราก็เอาไปเข้าตู้เย็น เพิ่นสิมีตู้เย็นใหญ่สองตู้เนาะค่ะ ค่ะ ตู้หนึ่งเย็นจัดแน่ ตู้หนึ่งบ่เย็นหลาย อันบ่เย็นหลายสำหรับเก็บมะเขือเทศแล้วเก็บพวก อ่า ฟักซุกินี่ค่ะ สวนเพิ่นก็ดีดีพี่น้อง มีหลายอย่าง ปลูกผสมปนเปกัน ทั้งดอกไม้ทั้งผัก ปลูกหลายอย่างค่ะ จะได้มีงานให้คนงานพร้อมเนาะค่ะ อ่า มีงานให้คนงานแล้วก็มันมีรายได้เพิ่ม อ่า สินค้าหลักของเพิ่นก็เป็นมะเขือเทศค่ะ แล้วก็ดอกไม้ จัดดอกไม้นะคะ มะเขือเทศ อ่า ข้าวโพด ฟักทอง จัดดอกไม้ค่ะ แล้วก็มีผักอย่างอื่น คนงานจะได้มีงานเฮ็ดนะคะ มีงานเฮ็ด มีรายได้ มีรายได้เพิ่มเติม โอเคนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ส้มเก็บ อ่า อ่า สปินัช ผักโขมก่อนค่ะ อันนี้ก็เตรียมถังแล้วล่ะพี่น้อง เพิ่นจะเอาสองถัง แม่ส้มก็จะเอาไปเปิดน้ำใส่แล้วก็เทเทน้ำออกให้มันสะเด็ด แล้วก็เก็บตู้เย็น แล้วก็สิมา อ่า ตัดเอาอีกถังหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ